มายแอนนัท
เออโอ้โอ้ย นี่ชายก็ตกมาที่เขาวงกตแล้วเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้ตกมาในเขาวงกตนานมากเลยน่ะ เอะตอนนี้เขาวงกตก็ว่างเปล่า สัตว์ประหลาดก็ไม่มี แถมชายก็ตกมาคนเดียวด้วยรอบนี้น่ะ
อะไรแดงๆอะไรแดงๆวิ่งต้องรีบจัดการเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ นั่นนั่นกระสุนกายกระสุนเกยเกือบไปแล้วยังไงล่ะ
อะไรแดงๆดิ้นๆต้องรีบจัดการเนี่ย
โอ้ เย้ยมาอีกลูกหนึ่งโอ้โอ้รอบนี้ไม่รอดรอบนี้ไม่รอดโอ้
นี่แน่ อีกนัดหนึ่งเอาไปยา
โอ้ร้อนโอ้ร้อนโอ้ร้อนลงน้ำโอ้ตาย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 
นี่แน่
ตาย
ในที่สุดเจ้าสัตว์ประหลาดก็ตายเนี่ยไปดูใกล้ๆดิเจ้าสัตว์ประหลาดสีแดงบันนี่เฝ้ารอวันนี้มานานแล้วที่จะจัดการมัน เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆแฮะ
อ่า ฮะ
พลิกศพดูสิ
อ้ายบันนี
อะไร เอ๊ะนี่มันตัว่อะไรนี่นี่มันชายเกิลนี่โอ้ตายแล้วชายเกิลเธอไปโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้ฉันโดนที่เธอยิงมันตะกี้ยังไงล่ะ
โอ้โหเขาคิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดเออจะจุ่มน้ำก็คงฟื้นมั้งเดี๋ยวเอาน้ำจุ่มน้ำก่อน
โอ้โอ้
จุ่มน้ำมือ
โอ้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 
เอ้ยมือเดี๋ยวนี้นะเอ้ยจุ่ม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 
โอ้ โอ้ย ตื่นตื่นแล้ว
โอ้ตายแล้วชายเกิลฟื้นแล้วนี่
โอ้ยฟื้นแล้ว
โอ้โหโผล่มาจากน้ำแล้ว เฮ้ยชายเกิลเป็นอะไรรู้สึกไม่สดชื่นเหรออากาศมันร้อนเหรอวิ่งวิ่งเลยเป็นลมเมื่อตะกี้อะนะ
อ่ะก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นลมฉันอุตส่าห์หลบกระสุนอยู่ตั้งนานแต่ว่าเธอเล็งเป้ามาที่ฉันนะส
อ่ะก็ฉันคิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดนี่
ิ โอ้ยโดนไปสองลูกไม่รอดเลยน่ะ
ว้ายวิ่งดีกว่า
เอ้าเธอจะวิ่งอะไรอีกนี่ฉันเอง
ตายแล้วชายก็วิ่งเร็ว
โอ้วิ่งอะไรของเธอ
นั่นไงไม่รีบวิ่งโดนซะเลย
โอ้หมาห้มา
โอ ชายก็
เออเออ
มันตกลงไปในเขาวงกตแล้วชายก็รีบมาเร็วเดี๋ยวมันจะไปช่วยชายเกิลเองนะเงื้อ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 
เออ
เงื้อว้ายโดนขเบือบในน้ำอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเหมือนมันวาร์ปมาได้เลยน่ะ
อ่ามันอยู่กับบันนี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยชายเกิลทำยังไงดีนะ
นั่นน่ะสิ เอาเออเออเออนี่ ฉันฉันเองนี่ฉันเองนี่ฉันเองเฮ้ยฉันว่านะบันนี่เรารีบเข้าไปในเขาวงกตกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเข้าไปแล้วมันก็มาอยู่ในน้ำต่อนะชายเกิลจะทำยังไงดีนะ
โอ้ อย่างน้อยถ้าอุ้ยมันมาแล้วมันกระโดดขึ้นมาจากน้ำ
ว้าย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 คือชึบบันนี่กระโดดบนกำแพงแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
บันนี่จะไม่มีทางตกลงจากกำแพงแน่นอนเลยเพราะถ้ามันยังวิ่งอยู่ในเขาวงกตอย่างนี้นะบันนี่ขอเดินบนสันกำแพงดีกว่าที่เชียงใหม่อ่ะนะ
โอ้ โอ้ เราต้องไปถึงไกลขนาดเชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่เพราะเราต้องวิ่งสันกำแพงอ่ะนั่นไงชายเกิลเธอตกแล้วเธอไม่ได้วิ่งบนสันกำแพงแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาตายแล้ว โอ้ฉันก็ไม่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วอะส
วาย อ่าบันนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วบันนี่อยู่ใต้แล้วตอนนี้น่ะ
ิ เฮ้ยตายแล้วหรือตายแล้วนะ
อ่าอะไรนะ
เออตายแล้วหรือตายแล้วน่ะ
น่าจะยังไม่ตายนะชายเกิลแต่เราอาจจะใกล้ๆเร็วๆนี้แหละทุกคน
เออ
มาช่วยโหวตกันซิว่าบันนี่ควรจะเดินไปถึงเขาวงกตที่เป็นหอคอยตรงนั้นหรือเปล่านะ
ฉันว่าควรนะฉันโหวตว่าควรอย่างมากเลยน่ะ
ควรก็ไปรีบไปกันเถอะ
ฮ่าฮ่าควรมิควรแล้วแต่จะโปรดโอ้
ว้าย
ว้าย
ได้โปรดจริงๆเลย อย่าวิธีการฝึกวิ่งบนสันกำแพงที่ถูกต้องต้องวิ่งแบบนี้นะชายเกิลว้าย
เกอะ <laughs> เธอฝึกวิทยายุทธเมื่อกี้มันเป็น
เออตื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 อ
เออ เออ
เมื่อกี้ก็ทำให้ดูว่าถ้าวิ่งแบบไม่ดีมันจะตกอย่างนั้นเดี๋ยวบันนี่จะโชว์อีกรอบนะโอ้ยพับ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 เห็นไหมก้าวิทยายุทธการวิ่งบนสันกำแพงว้า
โอเคโอเค ว้าวที่เธอไปฝึกมาจากวัดเส้าหลินเหรอ
ว้า อ่าถูกต้องแล้วชายเกิลบันนี่อุตส่าห์บินไปถึงประเทศจีนเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะว้า
ว้าย <laughs>
อ่า
เออ มันเป็นการสาธิตอีกโอ้โอ้อุ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรดำๆเฮ้ย
ว้าย
จะจะอย่าบอกนะว่าบันนี่เธอโดนกระซวกแล้วนะ
ว้าย เออชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยมันมันมันอยู่แถวนี้นะ
เออเออ โอ้บันนี่ฉันว่านะเออเออฉันไปทางดีกว่าเอะเอะ เฮ้ย
ว้าวมันกระโดดสูงมากเลยชาย้เกิลช่วยช่วยช่วยด้วยมันวิ่งเอ้ยเอ้ยมันไปทางอื่นแล้วชายเกิลเธอระวังนะ
ใครบันนี่ โอ้โอ โอ้บันนี่เธอยังรอดอยู่ใช่ไหมน่ะ
ว้าวมันกระโดดสูงมากเลยโอ
เฮ้ย ตาย้เฮ้ย
มันวิ่งบนสันกำแพงได้ด้วย
เฮ้ย ในเมื่อมันวิ่งข้างบนฉันก็จะวิ่งข้างล่างมันจะได้หาฉันไม่เจอ
ฉันว่ามันเห็นเธอนะ
โอ้ยอย่างน้อยถ้ามันเห็นฉันแต่มันก็คงต้องแวะซอกซอยซอกซอยอยู่สักหน่อยแหละ
อันนี้หมาหรือกระต่ายใช่ก็ทำไมมันกระโดดสูงจังเลยแฮะ
นั่นน่ะสิกระต่ายอย่างเธอยังกระโดดไม่สูงเท่ามันเลยน่ะ
ถูกต้องชายเกิลฉันว่าเจอกันที่ปลายสายปลายทางเลยดีกว่าหอคอยว่ากัน
เอ๊ะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันหลงทางแล้วแหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ว้ายบันนี่เห็นแดงๆเมื่อตะกี้แวบๆ
ฉันเหรอ ถ้าถ้าไม่ใช่ฉันก็หวังว่าจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวอื่นนะเฮ้ย
เจอแล้วไป
เฮ้ย
วิ่ง
เดินหน้าสุดกำลัง
พับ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 
กึบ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  โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ฉันก็จะรีบมาสิช้าจริงเลยเดี๋ยวก็ซีแงแก่อยู่ตรงนี้อีกหรอกนะบันนี่เลือดเหลือแค่แปดชายเกิล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ที่เธอโดนมันจัดการเมื่อตะกี้แน่ๆเลยน่ะ
ใช่
เธอไปเผชิญหน้ากับมันเลยใช่ไหมน่ะ
ถูก yes ทางตัน
เออ ได้ตอนนี้เราเผชิญกับทางตัน
ทางตันทางตันทางตันรีบไปทางอื่นทางนี้ทางนี้
ไปเลยไปเลย
เชื่อบันนี่บันนี่เรียนมานะ
โอ้ว่าแต่เมื่อกี้น่ะเธอไปฟัดกับมันมาเหรอ
อ่าอย่าเรียกว่าฟัดถ้าฟัดต้องเป็นหมาด้วยกันแต่บันนี่เป็นกระต่ายบันนี่ไม่ฟัดมัน
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่ว่าเธอทำยังไงเธอถึงรอดมาได้น่ะ
บันนี่เป็นกระต่ายบันนี่ก็กระโดดหนีมาสิชายเกิลแต่ชายเกิลไม่ได้เป็นว่าบ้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 า กระโดดไม่ทันเลย
ยุ้ย โอ้
ว้า
ย โอ้โหบันนี่เธอตกอย่างแรงเลยน่ะ
พุ่งไปยังกะอุกกาบาตเลยชายเกิลนี่กระโดดขึ้นมาฮ่าเป็นไงบันนี่เป็นกระต่ายโอ้เราถึงหอคอยแล้วตอนนี้ งาบันนี่รีบเข้าหอคอยก่อนเลยดีกว่าแล้วก็รีบปิดกั้นทางเข้า
โอ้โอ้ฉันเข้าก่อนฉันเข้าก่อนฉันเข้าแล้ว
นี่บันนี่เอาโต๊ะกั้นเลยไง พลิกโต๊ะายกระเด็น
ว้ โอ้ โอ้โห ยังกับเธอไปมีวิทยายุทธมาจริงๆเลยน่ะ
ธรรมดาชายเกิลบันนี่ไปเรียนมาจากวัดเส้าหลินน่ะนะใครไม่รู้จักนี่รู้จักไว้เลยนะวัดเส้าหลินเนี่ยสอนวิทยายุทธให้กับบันนี่นะ โอเคปิดประตูได้แล้ว
เลยไม่มีช่องใดๆเลยน่ะ
ถูกต้องชายเกิลมันจะมีได้ไงในเมื่อไม่มีทีวี
อืม คนละช่องน่ะ
อ่ะเหรอโอเครีบวิ่งขึ้นข้างบนดีกว่าง่าคราวนี้เราก็เห็นมันอยู่ทุกที่ได้เลยเพราะเราอยู่บนหอคอยแล้วเงื้อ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  โอ้นั่นนั่นไงตัวขาวๆบันนี่เห็นอยู่นี่
มันตัวสีดำไม่ใช่เหรอ
ไม่ฟันมันขาวนั่นไง
เฮ้ยมันเฮ้ยมันกำลังจะมาหาเรา
โอ้ชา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  นี่ไง อีกสักทีหนึ่ง ไง ตุ้ม โอ้มันเข้ามาได้ฉันก็มันทำพัง
เฮ้ย
มาทำประตูตะพัง
ประตู
มันรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้โหมันกระตึบกระตึบมันกระตึบใช่ก็มันกระตึบ
เฮ้ยบันนี่ในเมื่อมันขึ้นมาเรากระโดดลงข้างล่างเร็ว เฮ้ยมันกำลัง
จัดการสิชายเกิลตึ๊ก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 ว้าโดนกระเมือบ
ได้ฉันก็หนีก่อนดีกว่าฉันก็หนีก่อนฉันก็หนีก่อนเฮ้ย
โอ้มันตามเธอไปแล้วเลือดมันแค่พันห้าเองชายเกิลจัดการมันเราจะชนะจากหอคอยได้ถ้าเราจัดการเออใหญ่ มันโหดมากเลยนั้นเนี่ย
ใช่มันโหดมากเลยนะถึงเลือดมันจะน้อยแต่ว่า damage มันรุนแรงมากเลยบันนี่
เฮ้ยชายเกิลฉันเห็นมันแล้ว
เฮ้ยฉันก็เห็น
ล็อกเป้าหมายยิงตั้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 ง
นี่มันกำลังหันหลังอยู่มันกำลังหันหลังอยู่
ถูกต้องเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วพันสี่พันสี่ชายเกิลยิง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 รีบจัดการก่อนที่มันจะเข้ามาในหอคอยเรา เจ็บมันเจ็บมันเจ็บเลือดมันเหลือนิดหน่อยแล้ว
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
ล็อกเป้าหมาย
เออ
นี่แน่
เล็งเล็งเล็ง
นี่แน่ตึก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 
เล็งตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่แน่ด้วยนี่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 เอ้ยชายก็หนีว้าย
ตึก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  ตึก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 โอ้มันกระโดดลงไปหาชายเกิลแล้วนะ
ทำไมมันเดินตามชายก็มาล่ะ
ตึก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 มันได้ยิงอยู่มันได้ยิงอยู่ตัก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 
โอ้เธอเห็นว่ามันตามฉันอยู่ไหม
มันตามชายเกิลอยู่อย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ต้องเจออาวุธลับของบันนี่
โอ้โอ้ ชายก็รีบขึ้นก่อน
ปืนสายฟ้าผ่าชายเกิลรีบขึ้นมาเร็ว
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มันกระตึบกระตึบอยู่มันกระตึบกระตึบอยู่เร็ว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 
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
นี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้มันกระตึบกระตึบตรงนี้ชายเกิล
เออเออเออถ้ามันติดอยู่อย่างนี้ <laughs> มันเข้าไม่ได
นี่แน่ปืนสาย้ฟ้าผ่าเปรี้ยงเข้าไปให้เลยเป็นไงล่ะรอดไหม
เย่เย่เย่ ยังมันยังรอด
โอ้ยังรอดอยู่โอ้ทำไมมันหิวเลือดได้เยอะจังเอ้ยมันกลายร่างนี่ชายเกิล
เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยมันกลายร่าง
อีกสักนัดหนึ่งเปรี้ยงลงไปเลยอย่า
เย้ย ตัวอะไรเนี่ย
อีกสักนัดหนึ่งกลายร่างใช่ไหมต้องตายเก็บปืนสายฟ้าผ่าวันนี้ไปเลยชายเกิลช่วยยิงหน่อย
เออ โอ้ฉันกำลังกระหน่ำยิงอยู่
นี่อีกสักเปรี้ยงหนึ่งไงล่ะง่า
เฮ้ยแล้วเรารวมโอ้ยเลือดมันฮิวไวมากเลยนะ
โอ้มันกลายร่างอีกแล้วนะ
เฮ้ย
อีกสักเปรี้ยงหนึ่งไง
นี่นี่ฉันก็ยิงยาสลบ ต้องสลบแล้วแหละจังหวะนี้ยิงยาสลบตึกอย่า
โอ้ชายเกิลมันเริ่มกลายร่างเรื่อยๆแล้วเนี่ย
บันนี่
อีกสักนัดหนึ่งนะ
ฉันว่านะในเมื่อมันกลายร่างแบบเนี้ยเราน่าจับมันมาทำการทดลองอะไรสักอย่างเหมือนกันอยู่น่ะ
นี ดีเหมือนกันนะเนี่ยงั้นยิง
อ่า
ยิงปืนยาสลบใส่เลย
เฮ้ยฉันพยายามยิงยาสลบอยู่แต่ว่า
หนึ่งสองสาม นี
แต่ว่ามันไม่ส่ลบสักทีอะส
น็อกไปิเลยมันได้ยิงแล้วมันน็อกไปแล้ว
เฮ้ย ฮ่า
ไงจับได้แล้วขึ้นมา ไง เอาไปเล่นอะไรดีเนี่ยอืม
เออเออฉันก็ลงไป
โอ้มันกลายเป็นหมาสีฟ้าใช่ก็ดูสิ
นี่นี่ฉันก็ลงมาดูแล้วเฮ้ย
สลบเหมือบไปแล้วหมาสีฟ้า
โอ้ยตาแดงด้วยนะ
โอ้ตาแดงด้วยเฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาไปเล่น วี เอส บ้านแล้วล่ะ งะ งะ
<laughs> หรือว่าเราจะชันสูตรมันดีนะ
ดีมากชายเกิล
อ่า
หน้าตาแดงๆอย่างนี้เจอบันนี่เข้าไปจัดการซีแงแกแน่นอน
แค่เออ
ว้าย ว้าย เอ๊ะยาสลบคงไม่พอ